รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก เบาสมอง โดยบทประพันธ์และบทละครของกวีวัฒน์ กฤษประพาน เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มรูปหล่อ แถมรวยอีกต่างหาก ด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกหญิงสาวผู้หิวกระหายตามล่า เขาพร้อมที่จะสู้ เขาจึงมาพร้อมด้วยเรือพ่วงหนึ่งลำ ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นใน เรือพ่วงอลเวง
นีออน
ภูวิทย์
คุณ
ตกใจมากเลยเหรอที่เห็นหน้าผมมายืนอยู่ตรงเนี้ย คงไม่คิดสินะ ว่าผมจะกล้ามาที่นี่ <laughs> ไหน บอกว่าจะมาทำงานเป็นเลขา ผมว่ามันจะมากกว่าเลขาละสิ เป็นไงครับสนุกไหมครับ ที่พาแฟนชาวบ้านเขาไปเที่ยวทะเล ไปเดินประคองกอดกันที่ชายทะเลมีความสุขไหมครับ ผมก็เลยกลายเป็นควายไปเลย
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
คุณก็รู้อยู่เต็มอกไม่ใช่เหรอครับว่ามันเรื่องอะไร
ผมไม่รู้
ภูวิทย์จะทำแบบนี้ได้ไหมคะ
ทำอะไร ผมทำผิดอะไร
ที่เนี่ยมันที่ทำงานนะคะออนว่ามันไม่เหมาะที่เราจะมาคุยกันเรื่องแบบเนี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งภูวิทย์กำลังเข้าใจอะไรผิดๆไปอย่างมากเลย ออนไม่รู้ว่าภูวิทย์ไปฟังใครมาแต่ออนเขาบอกกับภูวิทย์เอาไว้ก่อนเลยนะ ว่ามันไม่ใช่อย่างที่ภูวิทย์คิด
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดยังไง มีคนเขาเห็นมา
ใคร
คุณไม่ต้องมายุ่งเลย
ผมต้องยุ่ง
อยากจะยุ่งเลยใช่ไหมได้ถ้าอยากจะยุ่งเดี๋ยวผมจะยุ่งแบบเต็มที่เลย นี่นี่
คุณพัด
โอ้โอ้ย
คุณพัดเป็นไงมั่งคะคุณพัด
ผมผมไม่เป็นไรสบายมาก
นาย ทำแบบนี้ยังไงภูวิทย์ รู้ไหม นายทำร้ายร่างกายเขานะถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมา นายจะโดนจับนะ อยู่ๆก็มาต่อยคุณตนุพัฒน์อย่างนี้ได้ยังไงกัน จะบ้ากันไปใหญ่แล้วนะ เพราะว่านายเป็นคนที่นิสัยวู่วามแบบนี้ไง ออถึงได้คิดแล้วคิดอีกว่าคุณจะแต่งงานกับนายดีไหม
อ๋อ ตอนนี้ออนยอมรับแล้วเหรอ ว่าที่ออนทำแบบเนี้ยเพราะว่ากำลังเปลี่ยนใจจากผม
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
จะไม่ใช่ยังไง ก็เห็นเต็มสองตาแถมได้ยินมาเต็มสองหูว่าออนกำลังจะแย่งสามีคนอื่นแถมจะพากันไปสวีทตามชายหาด
ภูวิทย์เชื่อคนอื่นมากกว่าเชื่อออน งั้นออนก็ยิ่งแน่ใจแล้วว่าภูวิทย์ไม่เข้าใจออน ไม่รู้จักออนดีพอ
ใช่ ผมไม่รู้จักออนดีพอ ถ้าผมรู้จักออนดีพอ ผมก็คงไม่ปล่อยให้ออนเข้ามากรุงเทพแบบนี้หรอกนะตอนเนี้ย ออนหลงเสียงหลงสี ไปหมดแล้ว คงไม่คิดจะกลับไปบ้านนอกเมืองสุพรรณ
ภูวิทย์ สุพรรณคือบ้านของออน ออนต้องกลับไปแน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ออนอยากให้ภูวิทย์กลับไปก่อน
ไม่ต้องมาไล่ผม ยังไงก็กลับ แต่ว่าจะต้องเอาออนกลับไปด้วยมานี่ เรากลับสุพรรณด้วยกัน
ไม่นะภูวิทย์
ไม่
ปล่อยนะปล่อยนะ
ไป ไป
คุณปล่อยมือจากออนเดี๋ยวนี้
อย่ามายุ่ง ไม่งั้นผมเอาเรื่องคุณแน่
จะเอาเรื่องก็เอาผมไม่ว่าแต่ตอนนี้ปล่อยมือนี่ออน
ปล่อยมือปล่อยมือออนนะภูวิทย์ออนเจ็บนะ
ไม่ ออนบอกกับผมก่อนสิ ว่าจะกลับสุพรรณด้วยกัน
ก็ออนบอกเลยไงว่าจะกลับแต่ต้องไม่ใช่ตอนนี้คุณเข้าใจบ้างสิ
คุณภูวิทย์ ออนก็บอกแล้วไงว่ายังไม่กลับ ผมว่าคุณกลับไปก่อนเถอะครับ คุณเองยังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจเราอยู่อีกหลายเรื่อง วันนี้คงจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
จะวันนี้หรือวันไหน ผมก็จะไม่คุยอีกแล้ววันเนี้ย ผมจะต้องพาแฟนผมกลับไปบ้าน
ถ้าผมไม่ยอมล่ะ
ไม่ยอม มันก็ต้องเจออีหมัด
ตายตายพี่พัดเป็นยังไงบ้างคะ นี่นาย ไหนว่าจะไม่ทำอะไรไงอะนอน นั่นน่ะนางนี่ออนนะฮะทำไมแกไม่ไปตบไปตีมันล่ะพี่พัดนั้นไม่ได้ทำอะไรให้นายเลยอ่ะแล้วนายมาใช้กำลังกับพี่พัดแบบเนี้ย คอยดูนะฉันจะต้องเอาเรื่องแกแน่ๆเลยฉันเนี่ยอุตส่าห์เป็นคนพาแกขึ้นมาบนนี้นะ
อ๋อ ยานี้เอง
อุ๊ยเออเออเออ
อย่ามาทวงคุณผมนะ คุณเองไม่ใช่เหรอ ที่บอกว่าออนมาแย่งผัวคุณ ผมก็จะพาออนกลับสุพรรณแต่ว่าผัวคุณไม่ยอมให้ออนกลับ ผมว่า ผิดคนละ
เอ้า จริงเหรอคะพี่พัด นั่นน่ะมันแฟนนีออนเขานะคะพี่พัดจะล้างเขาไว้ทำไมกันอ่ะ
คุยกันเองไปออนกลับ
ไม่นะภูวิทย์อ่อนไม่กลับ
กลับออนทำไมถึงทำแบบนี้
ออนต้องถามภูวิทย์มากกว่าทำไมถึงได้ทำแบบนี้
ก็ผมว่าผมรักออนนะ
รักเหรอแต่ทำไมออนถึงขนาดนี้ ภูวิทย์บอกว่ารักออนแต่กลับไม่เชื่อใจออนเลยกลับคิดว่าออนน่ะจะมาแย่งสามีชาวบ้าน ภูวิทย์คิดยังไงกันน่ะ ถ้าออนมีนิสัยแบบนั้นจริงๆ ออนก็คงไม่คบกับภูวิทย์เป็นถึงป่านนี้หรอก <laughs> ออนเสียใจมากที่สุด คนที่ออนไว้ใจ แต่กลับมองออนเป็นคนอื่น สักวันภูวิทย์จะเข้าใจออนมากขึ้น แต่เมื่อวันนั้นมาถึง มันก็อาจจะสายไปเสียแล้วก็ได้
ออน
ปล่อยมือออนเดี๋ยวนี้นะ แล้วฟังออนให้ดีๆสิ่งที่ภูวิทย์เห็นและได้ยิน มันไม่ใช่อย่างที่ภูวิทย์คิด แล้วคนที่บอกกับภูวิทย์ว่าออนแย่งสามีเขานะ ออนฝากภูวิทย์ไปถามเขาด้วยนะว่า แล้วเขาได้ ได้เป็นภรรยาของคนที่ออนจะแย่งหรือยัง
แกพูดแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไงกันฮะ
ก็หมายความตามที่พูดไงคะหรือว่าคุณว่าไม่จริงล่ะ
ไม่จริง
ตกลง ผู้ชายคนนี้เป็นผัวคุณหรือเปล่า
ฮะ ตายแล้ว ดูสิทุกคนต่างมองหน้าเราเป็นตาเดียวเลยโอ๊ยเดี๋ยวนี้เราจะทำไงดีอ่ะ โอ๊ยคิดไม่ออกแล้ว นางนี่อ่อนนางนี่อ่อน เพราะแกคนเดียวเท่านั้นถ้าไม่มีแกเดินเข้ามาในชีวิตของพี่พัดฉันก็คงจะไม่ต้องมาตกที่นั่งลำบากแบบนี้หรอกโอ้ย นี่เราจะบอกตอนนี้ได้ยังไงกันล่ะ ว่าพี่พัดน่ะคือสามีของเรา เพราะว่าความจริงแล้วพี่พัดยังไม่ได้เป็นอะไรกับเราเลยแม้แต่นิดนึง แต่ถ้าเราพูดว่าพี่พัดเป็นสามีเราพี่พัดจะต้องโกรธเราแน่ๆเลยส่วนนายภูวิทย์ก็จะต้องคาดคั้นกับเรา ถ้าเราไม่พูดนายภูวิทย์มันก็จะต้องคิดว่าเราโกหกมันแน่เอายังไงดีล่ะโอ้ยคิดไม่ออก
เอาละ ออนจะให้เวลาคิดนะคะ ว่าตกลงนะ ออนได้แย่งสามีของใครหรือยัง
แก
ทำไมคะ ออนพูดผิดตรงไหน บอกมาสิคะ ว่าใครเป็นสามีภรรยากัน แล้วออนไปแย่งสามีของใคร ออนต้องการทราบแค่นี้ล่ะค่ะ ถ้าคุณปวียาตอบออนได้ ออนคิดว่าเรื่องนี้คงจะจบง่ายๆ คุณตนุภัทรเองคงอยากจะทราบคำตอบเหมือนกัน
พี่พัด ยืนเงียบเชียว พูดอะไรบ้างสิคะ
จะให้พี่พูดอะไร
เออก็ก็พูดพูดเออ
คุณพูดออกมาสิ ว่าคุณกับคุณปวียาเป็นสามีภรรยากัน
ผมกับยา เราสองคนไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะ
อ้าว ไหนคุณว่าเป็นผัวคุณไง
พี่พัดนะ
งั้นคุณก็โกหกผมนะสิ ว่าออนมาแย่งผัวของคุณ นี่คุณพยายามจูงจมูกผมอย่างนั้นเหรอ
ทำไมยาถึงได้ทำแบบนี้
ฮะเออก็ก็คือคือว่า ก็อย่า รักพี่พัดนะสิคะ
แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่ารักหรอกนะ เขาเรียกว่าหลง ยาทำแบบนี้ทำไมกัน รู้ไหม ว่ามันไม่ได้ทำให้พี่รักยาขึ้นมาเลยนะ ความรักมันห้ามกันไม่ได้ และบังคับกันได้ ต่อให้ต้องตายพี่ก็ไม่สามารถรักยาได้จำเอาไว้
พี่พัด พี่พัดพูดแบบนี้กับยาได้ยังไงกันคะ ยารักพี่พัดมากนะแต่ทำไมพี่พัดไม่สงสารยาเลยสักนิดเดียวอ่ะ
สงสารนะพี่ก็สงสาร แต่จะให้รักมันทำไม่ได้หรอกนะยา พี่ขอให้ยาเข้าใจพี่ด้วย
ไม่ค่ะยาไม่เข้าใจ เพราะว่า ก็ไม่เคยมีใครเข้าใจเหมือนกันแหละ
งั้นพี่ก็จนใจ
ยาอยากจะรู้นะ ว่านางอ่อนน่ะมันมีดีอะไรอ่ะ พี่พัดถึงได้ไปคว้ามันมาแฟนมันก็มีอยู่ทั้งคนอ่ะ
ยาเข้าใจผิดแล้วล่ะนะ ถึงไม่มีนิออน พี่ก็รักยาไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ พี่จะเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง
ฮะ พี่พัด
อ้าวอ้าวอ้าว เรื่องราวเป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย เออ ผม
ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดน่ะ มันไม่ใช่อย่างที่ภูวิทย์คิดเอาไว้ แล้วออนก็เคยบอกกับภูวิทย์เอาไว้เลยว่า ถ้าภูวิทย์รู้ความจริง มันก็อาจจะสายเกินไปแล้ว
ออนหมายความว่ายังไง
ภูวิทย์กลับไปเถอะ ออนจะทำงานแล้ว ออนไม่มีเวลาที่จะมาเสียให้กับเรื่องไร้สาระอีกแล้ว เชื่อออนเถอะ นะคะ
ออน
นะคะ ถ้าภูวิทย์อยู่ที่นี่คุณอาจจะโดนจับเพราะว่าคุณภูวิทย์ทำร้ายร่างกายคุณตนุภัทร ออนเองก็คงช่วยอะไรไม่ได้เพราะความวู่วามของคุณเอง ออนออนขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ออนออน
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
พี่พัด
ปล่อยแขนพี่เถอะยา ใครมาเห็นเข้ามันจะน่าเกลียด
แต่ อย่ารักพี่พัดนะ
เราเองก็รู้สึกสงสารปวิยาเหมือนกัน แต่ก็ได้แต่สงสารเท่านั้น เราเองทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เราไม่ได้รักปวิยาตั้งแต่แรกที่เรารู้จัก เนื่องด้วยเธอมาที่บ้านเรานั้น เพราะว่าภาวิดาพามา ตอนนี้ทั้งสองคนยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ระยะหลังๆมาเนี่ย ทั้งสองเริ่มไม่ลงรอยต่อกัน เพราะว่าปวิยามีนิสัยแบบนี้ ยายดาเองไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ อีกอย่าง สองคนมีหนทางชีวิตที่แตกต่างกันมากๆ รวมทั้งปวิยามีนิสัยอิจฉาริษยา ทำให้สองคนไม่มองหน้ากันอีกต่อไป
นี่ในภูวิทย์ ทำไมนายไม่เอาแฟนของนายกลับสุพรรณไปล่ะฮะ เอาไปให้ได้สิ ไม่ต้องให้มันมาอยู่ที่นี่อีกแล้ว
ก็ออนเธอไม่กลับนี่
ก็เพราะว่านางออนมันจะเลิกกับนายสิ รู้ไว้ด้วย
ฮะ จริงเหรอเนี่ย
แค่นี้ นายก็ยังดูไม่ออกอีกเหรอ มันจะอยู่จับพี่พัดสิ
งั้น
พอเถอะยา หยุด หยุดเรื่องราวอันเลวร้ายแบบนี้เสีย หยุดว่านิออนเธอได้แล้ว อันที่จริงนิออนเองก็ไม่เคยทำอะไรให้ยาเลยนะ มีแต่ยาเท่านั้นน่ะ ที่พยายามจะเล่นงานออนตลอดเวลา
โอ้ยก็ก็มัน
มันอะไร
เห็นไหมคะ แค่นี้ พี่พายก็ออกรับแทนมาแล้ว แล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะคะถ้ามันไม่ใช่อย่างที่ยาพูดน่ะ พี่พายจะออกรับแทนมันหรือเปล่าล่ะอืมก็ในเมื่อแฟนมันน่ะมาตามกลับสุพรรณน่ะพี่พัดก็ยังไม่ให้มันกลับเลย
ก็ออนเธอไม่กลับเอง
พี่พัดต้องบอกสิคะ ว่าให้มันกลับไปพี่พัดไม่จ้างมันแล้ว
พี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
พี่พัดน่ะ
เราถึงกับอึ้ง ทำอะไรไม่ถูกเสียเลย เราอุตส่าห์เดินทางมาจากสุพรรณ เพื่อจะมาตามคนที่เรารักกลับสุพรรณไปด้วยกัน แล้วนี่มันอะไรกัน ออนเปลี่ยนไปมากเลยทีเดียว วันเวลาที่มันผ่านมานั้น มันไม่มีค่าสำหรับอีออนเลยอย่างนั้นเหรอ เธอแทบไม่สนใจใยดีอะไรกับเราเลย เธอเดินเข้าไปนั่งทำงานที่โต๊ะของเธอ ก้มหน้าก้มตาทำงาน โธ่ ความหวังดีของเรามัน มันเป็นผลอย่างนั้นเหรอเนี่ย เธอเชื่อไอ้หนุ่มกรุงเทพ ที่มีฐานะหน้าที่การงานที่ดี นี่ออนเลยมองข้ามเราไป ความรู้สึกของเราตอนนี้มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บไหน จะเจ็บเท่ากับ คนที่รักเตียตุออกห่างเราเดินลงบันไดโดยที่ไม่ลงลิฟต์เพราะเราไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา พอเราเดินลงมาถึงหน้าบริษัท เราก็รู้สึกตัวเบาหวิว ตาลายขึ้นมา มันคล้ายกับว่าเราจะเป็นลมอย่างนั้นแหละไม่ได้ ไม่ได้ เราจะอ่อนแอไอ้คนกรุงเทพมันเห็นไม่ได้ เราจะต้องเข้มแข็ง เราเดินออกมาถึงหน้าบริษัท เพื่อจะเดินไปเรียกรถแท็กซี่ นั่นไง แท็กซี่มาพอดีเลย เราโอะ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 
เออ
นภัสนภัสเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรดาวหาง น้ากำลังจะทำงานแล้วไปทำอะไรมาอีกล่ะ วิ่งมาหน้าตาตื่นเชียว
จะไม่ให้วิ่งหน้าตาตื่นได้ยังไงกันล่ะครับนภัสรู้ไหมอะข้างนอกเขาเกิดอะไรขึ้นคนมุงดูกันเต็มถนนเลยอะ
เอ้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะดาวหาง
เกี่ยวสิครับแล้วแท็กซี่ชนคน แล้วคนที่ถูกชนน่ะก็เป็นคนผู้ชายที่เข้ามาต่อยนภัสเมื่อกี้เนี่ย อะไรนะแฟนนะนี่ออนโดนรถแท็กซี่ชนครับฮะ ไม่นะ เออ นานี่ออนเป็นลมครับทำไงดีอะ
ดาวหางไปหยิบยาดมที่โต๊ะเอามาให้นะ แล้วก็โทรบอกประชาสัมพันธ์นะให้เรียกรถพยาบาลฉุกเฉินมาด่วนเลย
ครับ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 
นี่ออน อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ตั้งแต่อยู่ที่หัวหินแล้ว ผมรู้สึกว่าคุณไม่ปกติ แต่คุณเองก็ไม่พูดอะไร ผมถามอะไรก็ไม่ยอมบอก ปกติคนอื่นก็เป็นลมป่านนี้ก็ต้องฟื้นแล้วแต่ออนยังไม่ยอมฟื้นเลย ออนคงจะเสียใจมากสินะ ที่นายภูวิทย์ถูกรถชน ผมเองก็เสียใจด้วยนะที่ออนจะต้องมาเจอกับเรื่องเลวร้ายแบบนี้ ผมเองก็มีส่วนที่ทำให้ชีวิตของออนวุ่นวาย ผมขอรับผิดทุกอย่างนะออน รวมถึงรับผิดชอบชีวิตออนด้วย
ฝืนหรือยังครับนภัส
ยังเลย
ว้าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ไปได้ ปกติคนอื่นที่ดาวหางเห็นที่เขาเป็นลมอ่ะป่านนี้มันต้องฟื้นแล้วนะ
ตอนนี้น้าออนคงไม่สบายอยู่ด้วย
นภัสรู้ได้ยังไงครับ
ตั้งแต่ตอนที่อยู่หัวหินแล้ว
อ๋อตอนที่ไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนที่โดนคนร้ายวิ่งชนน้าออนหน้าซีดผิดปกติ
ก็หมอบอกเลยนะครับว่าน้าออนไม่เป็นอะไร หรือว่ายังมีโรคที่หมอหาไม่เจอ
อันนี้น้าเองก็ไม่รู้ แล้วโทรตามรถพยาบาลแล้วใช่ไหม
ครับครับรถกำลังจะมานะครับ อ๋อ เดี๋ยวหางนึกออกแล้วเดี๋ยวหาเราหานะนุชิตดีกว่า
จะโทรไปรบกวนนายรุชิตทำไมกันนะฮะดาวหางอย่าเลยนะ
แหม ก็ดาวหางก็อยากให้นานุชิตรู้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มาช่วยกันนภัสท่าทางอิดโรยด้วยอ่ะ
ฮะอะไรนะ
นี่อีกแล้ว
โอ้ย เราแทบช็อกกับภาพที่เห็นตรงหน้า เราแค่เดินออกไปด้านนอกของห้องทำงานของพี่พัดแป๊บเดียว พอเราเดินกลับเข้ามาเท่านั้นอ่ะนางนี่อ่อนมันออดอ้อนอะไรพี่พัดอีกล่ะ ดูสิมันนอนอยู่ในอ้อมกอดของพี่พัด พี่พัดก็นั่งกับพื้นประคองกอดมันเอาไว้ อีนางคนนี้มันร้ายนักนะขนาดมีแฟนอยู่แล้วยังจะมาแย่งของของคนอื่นเขาอีก กะจะไม่ให้ใครเขากินบ้างเลยหรือไงฮะ
โอ้คุณพี่คนสวย ออกไปก่อนได้ไหมคร
แกัไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
บ อ้าว
ถอยออกไปนะ พี่พัดคะนางนี่ออนนะมันเป็นอะไรแล้วทำไมมันถึงจะต้องนอนให้พี่นั่งกอดอยู่แบบนี้ด้วยล่ะ
ออนเป็นลม เฮ้ย นี่ยายังไม่กลับอีกเหรอ พี่คิดว่ายากลับไปแล้วซะอีก
ยังยาแค่เดินออกไปนอกห้องเท่านั้นพอเดินกลับเข้ามาก็เห็นมันสำออยนี่แหละ
ออนไม่ได้สำออยนะ
อ๋อ ทำไมพี่พัดจะต้องออกรับแทนมันด้วย เมื่อกี้มันยังดีๆอยู่เลย พอแฟนมันกลับไปแล้วอ่ะแม่ ทำดัดจริตสำออย ลายซะไม่มีแต่พี่พัดก็ยังหลงมัน
ยา พี่ว่าเรื่องนี้เราพูดกันรู้เรื่องแล้วนะ แล้วที่นี่ออนเธอเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าเธอรู้ข่าวว่าแฟนของเธอถูกรถชน
ฮะ รถชน รถที่ไหนชน
ดาวหาวิ่งมาบอกเมื่อกี้นี้
เอ้า แกไม่เห็นอะไรมาหือดาวหาง
รถชนพี่ผู้ชายที่ขึ้นมากับพี่นั่นแหละ
เชอะ มันไม่ได้ชนจนตายหรอกนะมันยังไม่ตายสักหน่อยก็แค่เฉี่ยวเท่านั้นป่านนี้เขาคงส่งโรงพยาบาลไปแล้วมั้ง ใจคอนางนีออนเนี่ยคงอยากจะให้ตายเลยสิ แล้วก็แกล้งทำเป็นนางเอกเป็นลมล้มลง <laughs> พอรู้ว่ายังไงพี่พัดก็จะต้องวิ่งเข้ามาประคองเชอะอีมุกตื้นๆ
เหมือนกับที่ยาเคยทำใช่ไหม
พี่พัด
ความสุขจากการรับฟังรามัญการละครได้หมดลงแล้ว ขอเชิญพบกับรามัญการละครได้ใหม่ ในวันต่อๆไป บทประพันธ์และบทละครวิทยุโดยกวีวัฒน์กฤษประพาน ห้องบันทึกเสียงสวนมิตรสักวัน ทิติยากรพินทรงเพลงและเสียงประกอบ เจตอารยะเมธาวีดูแลการแสดง รามัญการละครร่วมกับห้องบันทึกเสียงสวนมิตรสักวัน ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังด้วยดีเสมอมา โอกาสหน้าครั้งต่อไป เราจะนำความสุขกับการรับฟังมาฝากทุกท่านเช่นเคย วันนี้หมดเวลาแล้ว รามัญการละครขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความโชคดี สวัสดีครับ